อยู่ค่ะ อยู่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 ค่ะอยู่อยู่
ไม่เป็นไรแอดมินมีค่ะมีแอดมิน
เธอไปหา
มีแอดมินอยู่ค่ะ
น้องขับรถเลยหรือเปล่า
อ่า น้องค่ะน้องอาจจะขับรถอยู่ แต่น้องก็อยู่นะ แต่น้องยัง
ฟังพวกเราไง
ยังไม่ได้นี่ค่ะ
ฟังพวกเราอยู่
น้องขับรถอยู่น้องฟังค่ะไม่เป็นไรค่ะ น้องฟังอยู่
อืม
พี่นิดคุยกับน้องดิ
โอ้โหคุยกันอยู่แล้วก็คุยกันคุณจอนแฮ
เทปเกลือลงเขาบอกให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สวัสดีจ้าทุกคน sorry นะคะ
ค่ะ
ครับ
아
เอาพี่นิดลงเอาพี่นิดลงวะ
จริงๆ very far
อุนจอนเฮโย
ค่ะ
อืมน้องขับรถอยู่นะคะ
아 비 가 와서 운전 조심해요.
비가 와서 차가 주말이어서 한 시간 오십삼 분 걸려요, 스튜디오까지.
เย้น้องบอกว่าตอนนี้ฝนตกด้วยแล้วก็จะไปสตูดิโอเนี่ยใช้เวลาเอ่อชั่วโมงห้าสิบนาทีหรือเปล่าชั่วโมงห้าสิบนาทีนะคะ
오, ค่ะ
ฝนมันตกนะคะช้ารถก็เลยจะติดนะคะโทชิเมะค่ะเดี๋ยว
네, 운전 조심해요, 가미님.
ค่ะ
자동차 뭐 먹는 거 있어요?
없어요.
어, 어 떡해?
가 서
배고팠어.
배 고 파.
배 고파요, 지 금?
어.
배고파요.
한 시, 한 시간 동안 운전하고 배고프고 어떡하냐.
가- 한, 두 시간, 두 시 간 운 전 해야 돼요.
두 시 간 정도? 음, 음.
으 Everyone, 어, 타일랜드, 어,
พี่ฟังแล้วแปลด้วยสิพี่นิดแปลด้วยสิ
ก่อนเดี๋ยวเงียบก่อน
태 국 날씨 는 어때요?
เออ
น้องถามว่าประเทศไทยตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
เห็นใจบ่ ร้อนมาก
너무 더워요. 대구 날씨가.
더워요?
네 ร้อนมากค่ะ
여기는 아직 ทุกคนจ้า
กินอะไรอีกเนี่ย
ขอบคุณค่ะ thank you นะคะ
내일부터 우리도 영, 영 도요, 영 도.
กามินซันนี่ 영도?
네, 내일부터 한국에.
오 호 타임
이것도 좋 아 요.
땀양 라이ทุกคน
ทำอย่างไรเหรอ
우리는 담양라이, 우리가 귀여워.
ทำอย่างไร
한 국에는 추 워요.
รถติดแน่เลยอ่ะพี่นิด หนูว่า
นี่ตามยังไลทุกคน
와, 이거 보세요.
ว้าวเหาะ
อันนี้น้องให้ดูเนี่ยนะคะ เนบีนะเนบี
คุณคุณบูมตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
Sorry นะคะ everyone see you นะคะ
สี่โมงสิบนาที
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ได้ค่ะ
ในฮิมเนเต
บ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
บ๊าย
าย
พี่เมย์ค่ะเซโอ
บ๊ายบายกามิน
I love you I love you ว้าว
ขับรถไปเองไง
อืม
ก็ใช้เวลาประมาณสองสองชั่วโมงนะคะ
ถึงนู่นก็หกโมง
อืมอืม
เฮ้ย
โอ้ยดีดีใจมากเลยตื่นเต้นโอ้ยดีใจ
ที่ปักธงโจ